วันนี้เราจะจะอ่านหน้านี้นะครับ ดูนะ แล้วนักเรียนดูครับ เอาเราจะฝึกสะกดไปพร้อมๆกันนะครับ เอามาครับ มาฝึกฝึกอ่านไปพร้อมๆกันนะครับเอากออากะ กออะกอกัก ตออะกอ ตัก ผออะกอ ผักรู้จักผักไหม ผักที่เราไว้กินเนี่ยทำกับข้าวผัก อันนี้รออะกอ รออะกอ รักคุณครูบอกว่าให้นักเรียนคิดและออกเสียง ไม่ใช่ว่านักเรียนจะคิดแต่อ๋อผมไม่กินนั่นไม่กินนี่ไม่กินโน่น ให้ฝึกอ่านให้คิด คำเหล่านี้มันจะออกเสียงคล้ายกันเพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนแค่คำข้างหน้า นะครับ กออะกอกัก คิดคิดคิดอันนี้คืออ่านว่ากออะกอกัก ถ้าเปลี่ยนกอเปลี่ยนตอก็ต้องอ่านว่าตออะกอ ตออะกอ อ่านต้องพูดซิตออะกอ ตัก ต่อไปเปลี่ยนตอเต่าเป็นผอพึ่งก็ต้องอ่านว่าผอ อะกอ ผออะกอ ผออะกอ ผัก ผัก ต่อไปครับเปลี่ยนจากผอพึ่งเป็นรอเรือก็ต้องอ่านออกเสียงว่า รออะกอ รัก ถ้าคุณครูเปลี่ยนขอเป็นขอไข่ก็ต้องอ่านเสียงว่า ขอ อะกอ ขออะกอต่อไปครับนักเรียน กออา กออากาใช่ไหม อ่ากออากา กากอกาก อ่าถ้าคำนี้อ่านว่ากากคำนี้ก็ต้องอ่านว่า อ่าถูกต้องเปลี่ยนอะไรเป็นเปลี่ยนจากกอไก่เป็น ปอปา ออกเสียงว่าปอ ปออากอปาก และสังเกตที่ปากตัวเองปออากอปาก ถ้านี้ล่ะ สะกดสะกดสะกด ฝออากอ ฝากลออากอ ลาก ลาก ต่อไปครับ กออีกอ กิกกออีกอกิก จออีกอ จิกขออีกอ ขิกวออีกอ วิก มันจะออกเสียงเหมือนกันลูก จิก ขิก วิก ถ้าเปลี่ยนเป็นลอลิงอ่ะ ลิก เปลี่ยนเป็นตอเต่าอ่ะ ติก มันจะอ่านไม่เหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นอักษรต่ำอักษรกลางอักษรสูงฟังดีนะ ถ้าเป็นลอลิงเนี่ยเป็นอักษร สับอักษรต่ำ มันจะอ่านไม่เหมือนเพื่อน ลาก คาก ทาก ถ้าเปลี่ยนเป็นคอควายสระอีกอไก่คออีกอ คิก ขออีกอขิก คออีกอคิก เห็นไหมมันจะอ่านไม่เหมือนกันเพราะว่ามันคนละหมู่ นะครับเอาต่อไป กออีกอกีก
กออีกอกี
แสดงว่าอันนี้ก็ต้องอ่านว่าปออีกอ
ปี
ปีกฉออีกอ ฉีกซออีกอ ซี่
ซี
ซี่
ซี
ซีก
ซี
แบ่งออกเป็นสองซีก
แบ่งออกเป็นสองซี่
เนี่ยเข้าใจความหมายหรือยังคำว่าซีกอ่ะต่อไปครับกออึกอกึก
กออึกอ
พูดตามสิครับกออึกอกึก
กออึกอ
ถ้าเปลี่ยนกอเป็นตอก็ต้องอ่านออกเสียงว่า ตออึกอ ตึก ตึก ถ้าเปลี่ยนตอเป็นสอก็ต้องอ่านออกเสียงว่า สออึกอ สออึกอ ศึก ศึก นักศึกษา
นักศึกษา
ตอนนี้เราอยู่ประถมศึกษา
ประถมศึกษา
อ้าวนออึกอนึก
นออึกอนึก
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 นักเรียนนึกออกไหม นึกออกนึกก็แปลว่าอะไรนั่นเอง
แปลว่าคิด
แปลว่าคิดนั่นเองนักเรียนคิดออกไหม คิดไม่ออก กออึกอกึก เปลี่ยนเป็นตอเต่าก็ต้องเป็นตออึกอ ตึก สออึกอ ศึก อ้าวกออึกอกึก
กออึกอ
กออึกอกึก
กออึกอ
ถ้าเปลี่ยนจากกอ เป็นตอก็ได้ออกเสียงว่า
ตออึกอตึก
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 ตอ อึ กอ ตึก ตึก รู้จักตึกไหม
อยาก
ตอนนี้เราเรียนอยู่ที่บนอะไร บนตึกแต่ชั้นอะไร เออชั้นชั้นที่อยู่บนตึกลูกไม่ใช่ชั้นเรียน ชั้นที่อยู่บนตึกตอนนี้เราอยู่ชั้น ชั้นสองชั้นหนึ่งคือชั้นล่างชั้นสองคือชั้นนี้ถ้าบนไปกว่านี้ต้องเป็นชั้นอะไร
สาม
สามบนไปกว่านี้ต้องเป็นชั้น
สี่
เนี่ยไหมเนี่ยมีกี่เนี่ยเหมือนของพี่เขาเห็นไหม ตึก ถ้าเปลี่ยนต่อเต่าเป็นสอสอ ต้องอ่านออกเสียงว่าสออึกอ สออึกอ ถ้าเปลี่ยนจากสออึกอสึกเป็นนอหนูก็ต้องอ่านว่า
นอ
นอ อึ กอ นออึกอนึก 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 ต่อไปครับสระอุ โกวินมองที่จอลูกตอนนี้เพื่อนมองไม่เห็นเลย เออ กออุกุ กุกอกุก กออุกอกุก กอ อุ กอ กุก กุก กุกกุกไม่ตี กุก รู้จักกุ๊กกุ๊ก กุ๊กอะไรกุ๊กไก่ กุ๊กกุ๊ก กุ๊ก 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 ต่อไปดออุกอดออุกอดอ อุดอ อุ กอ ดุกพูดดังๆดออุกอดุกดออุกอดุก ต่อไป อาหารที่เวลาเราเอาไปผ่านไฟ เราอ่านว่าสออุกอ สอ สอ อุ กอ สุก สออุกอสุก
สออุกอ
ทำไมพูดสออุกอสุก
สออุกอสุ
เนี่ยคนไม่ดีก็จะได้ไปนอนคำสุดท้ายคออุกอ คออุกอ พูดคออุกอคุก คออุกอคุก ต่อไปกอสระอูกออูกู กูกอกูก ต่อไปถ้ามันอ่านว่ากูกต่อไปก็ต้องเป็นดออูกอ ดูกดูกดออูกอดูก ต่อไปถ้าเปลี่ยนดอเด็กเป็นถอถุงก็ต้องอ่านออกเสียงว่าถออูกอ ถุงที่ไหนถออูกอถุง มันอ่านเหมือนกันกูก เริ่มจากกูกใหม่ลูกประวินกูกก็ไก่ก็ไก่คำแรกสีม่วงอ่ะกูก ต่อไปดอเด็กก็อ่านว่า ดูก ถอถุงก็อ่านว่า ถูกต่อไปลอลิงก็อ่านว่าลออูกอ ไม่ใช่ลูกลูกมันเป็นอักษรต่ำต้องอ่านออกเสียงไป ถ้าแม่ของเรามีเราขึ้นมาเราเราเนี่ยเป็นอะไร เราเป็นอะไร ลออูกอลูกลออูกอลูก เออต่อไปสระเอะ กอเอกอเกะ
กอเอก เก
กอเอกกอเกก
กอเอกอเก
ถ้าครูครูเปลี่ยนกอไก่เป็นดอเด็กก็ต้องอ่านว่าดอเอกกอ
เด็ก
ดอเอกกอ
เด็ก
ดอเอกกอ
เด็ก
เด็ก เด็ก
เด็ก
ต่อไปเปลี่ยนขอไข่ขอเอกกอ
เค
เคก
เค
เคก
เค
เคก
เค
เกก เด็ก
เด็ก
เคก
เค
ต่อไปเป็นลอลิงก็ต้องอ่านว่าลอเอกกอ
เล็ก
เล็กได้ยังไงลูกมันเป็นอักษรต่ำเล็ก
เล็ก
เด็กหญิงโฟวินตัวเป็นยังไง
เล็ก
เล็กมาก
เล็กเล็กมานะ
เล็กจิ๋วแค่นี้ อันนี้เราอ่านว่าลอเอกกอ เล็ก เล็ก เล็ก
เล็ก
เวลาออกเสียงกอไก่ปากเราจะเป็นอย่างนี้ นะครับโอเค เอาเดี๋ยวกันสิลูกข้างล่างข้างล่างก่อนข้างล่าง เอารูปภาพข้างล่าง เนี่ยถ้าคนไม่ดีเขาก็จะเป็นยังไงเรามองที่ตัวหนังสือตัวเองถ้าถ้ามองไม่เห็น ขอเอา เขาเขาไม่โท เข้าคออุกอ
หู
คุกเข้า เข้าคุกนั่นเองต่อไป ต่อไปครับเอาสะกดเอาเองชอชออีกอ ฉีขออาดอ ขาดฉีขาด ต่อไป มออี มีตออึกอ ตึก มออากอ มากมีตึกมาก มีตึกมากแปลว่าอะไร มีหลังเดียวหรือหลายหลัง หลายหลังมีตึกมากเรียกว่าอ่ามีตึกหลายหลายหลังเราเรียกว่ามีตึก มาเอาขอบคุณโฟวิน